ผู้ใหญ่บ้านคือหน้าดำจะเป็นผู้ใดว่า โอ้ผู้ซอยกระดำเหมือนกันอาเชิญครับเชิญครับ เอาไม่อีกตัวนะเด้อ นั่นนั่นว่าแล้ว เป็นน้ำแฉลงเนี่ยตกห่านเด้อ
โอเคนั้นออกมาโอ้ถ่ายรูปกันเยอะเลย เออแล้วบอกให้แข่งกันเดี๋ยว
มีหอดสีมีหอดสองหอได้มั้ง ก็นี่นะครับโฉมหน้าของคณะผู้นำหมู่บ้านของเรานะครับ ก็ เป็นที่ ยอมรับนะครับว่า บ้านของเราได้เลือกขึ้นมาแล้ว นะครับขอฟังเสียงท่านผู้นำก่อนครับเป็นอันดับแรกเรียนเชิญครับ ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านดงกระวันที่เคารพรักทุกท่าน กับผม นายพุทธดีมูลาชัย มื้อนี้ ได้ผูกคอต่อแขนเป็นผู้ใหญ่บ้านเต็มโตครับ และสิทธิ์รับใช้พ่อแม่พี่น้อง จนเกษียณพุละ
พูดความจริงดอกแต่ว่าเห็นเบียดดีดีพี่น้องครับ
ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาในมื้อนี้ ทุกทุกคนครับ โดยเฉพาะ หลังครัวครับ
หลังครัวหลังครัวเชิญหน้าเวทีเด้อพี่น้องบัดนี้ บอกต่อทำไมล่ะบัดนี้
ขอขอบคุณ ทีมงาน ทุกทุกท่านและชาวบ้าน ดงกระวันของเฮาครับ
ทุกคน
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจครับ
กำไร
ขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้นำด้วยครับ เสียงต่อไปครับให้ท่านผู้ช่วย ให้ผู้ซอยบอกก่อน อย่าย่านไม่
ครับครับ
บอกน้ำกันนั่นละเชิญผู้ช่วยครับเชิญผู้ช่วยครับเจ้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ตัวนี้มาถือโดนเลย
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดงเครือวันที่เคารพทุกๆท่านค่ะ
โอ้คือ
ดิฉันก็ เป็นผู้ซอยใหม่เพิ่งสิเริ่มสมัยใหม่ กับผู้ซอยท่องขานศาลาแสวง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่มา เพื่อเป็นสิริมงคลผูกคอต่อแขนให้พ่อผู้ใหญ่บ้านใหม่ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้มื้อนี้ดีใจจนน้ำตาไหลผู้ใหญ่บ้านก็ให้ผู้ซอยก็ให้ดีใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ทีมงานของเราที่พยายาม เฮ็ดให้ดีที่สุด เพื่อเฮ็ดให้หมู่บ้านของเฮาเจริญก้าวหน้าค่ะ เฮาสิร่วมแรงร่วมใจกันทุกๆทางทุกๆอย่าง ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนค่ะ
ขอ เสียงปรบมือดังให้กับท่านผู้ช่วยคน อันนี้ท่านข่อยบ่เว้าดอกข่อยบ่เว้าดอกพอนะ เอาใจสู่ใจมันบ่มีเสียงอ่ะเพราะฉะนั้นให้บอกความในใจออกมาครับเอาสักคำสองคำก็ดีเออ
กูไปหน้าหนาขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ ฉันก็นั่งท้องฐาน ศาลาแสวงด้วยค่ะบัดนี้ เรื่องกิน <laughs> กะสิทำงานซอยบ้านซอยเมืองจังซี่ล่ะค่ะ ไปนำพยาบาลจังซี่ล่ะ กะมีหยังรับใส่เมื่อทุกอย่าง <laughs> พออยู่หมดปีละทางผู้นี้ ขอบคุณไทบ้านทุกคนนะค่ะที่สนับสนุนพยาบาลในนามชุดนี้ก็สิสู้ไปนำกันล่ะค่ะก็ขอความร่วมมือร่วมใจนำไทบ้านนำคือกันล่ะค่ะ พยาบาลอย่างเดียวก็ผู้ช่วยก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะต้องมีชาวบ้านนำกันล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ทั้งคณะอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานดนตรี ครับบัดนี้ครับ
อ้าวเปิดแล้วเด้อเปิดแล้ว อันพยาบาลร้องเพลงจะเพลงนี่เถอะ
ให้เฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดขออย่างเดียว อย่าให้ร้องเพลงเถอะ
เอาผู้ซอยเสียงจะเพลงนี่พอนะ ว้ายงาม โอ้ยร้องเพลงทั่วอำเภอจังไหนสิบ่ยาก ลองเบิ่งจักก่อนในตัวอาจารย์ มีตัวหนังสืออยู่
ตู้เย็น
คอมเลยคอมเลย
ที่ตู้เย็นไปตั้งอยู่ในขวดน้ำปลาแม่
คอมอยู่
แต่บ่มีก็บ่มีหรอก
อยู่ท้องจะเป็นของยังเอาลอง
บ่ร้องดอก
เอา บ่มีผู้รออันมอบพวงมาลัยพยาบาลกับผู้ซอย โอ้มีอยู่จะฝ่าลงจะฝ่าลง
ไลฟ์สดดิ
เชิญบนเวทีเลยครับ มีบันไดบ่ล่ะพี่เสือทางคุณ อันนี้มาจากกรุงเทพนะครับเสือคาย ไปใส่ละสยองนะครับโอ้ยอย่างผู้งามครับ มึงบ่เขาได้ของน้องงูหน่อยปะนั่น อันนี้ใส่แขน ป้องเขาแรกนี่ครับ เออโอ้ยจะเป็นสง่างาม จะเป็นอ่อน เอาถ่ายรูปถ่ายรูปให้เพิ่นแน่ถ่ายรูปเพิ่นแน่ เดี๋ยวขออันบาข้ามาผูกแอวให้พ่อผู้ใหญ่นำครับ อันนี้ก็หัวหน้าสายเด้อนี่ สายคงข้องคงสีมูล แล้วไปนอกบันทึกภาพแล้วไปครับ แล้วเสียลงเวทีได้บ่นี่ เสียทางหมอลำเพิ่นขึ้นมาแสดง
เอาล่ะ ลงเวทีต่อจากอันลงลำ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอขอบคุณชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลผักแว่นด้วยครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับ เว้าออกจากหัวใจครับ เว้าบ่เก่งครับ เป็นภาษาด้วยน้ำตาออกมาทางเทิงขี้มูก อ่ะ เว้าบ่เป็นการลงไป ก็เชิญทางอาจารย์นักดนตรี และก็พี่น้องหมอลำบ้านเฮาขึ้นเทิงฮ้านนะครับ ทางผมก็สิขอยุติการ